วินาที เป๊กสัณณ์ชัย กราบลาพี่ชาย เอ๋ชนม์สวัสดิ์ หลังลาโลกชั่วนิรันดร์ ก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจเมื่อ เอ๋ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการได้เสียชีวิตหมดสติจากภาวะฮีทสโตรกภาวะอากาศร้อนจัด และในเวลาต่อมารุ่นน้องคนสนิทอย่าง เป๊กสัณณ์ชัย ก็ได้โพสต์อาลัยว่า พี่เอ๋เป็นพี่ชายที่ผมรักและเคารพมาก พี่คอยปกป้องผมมาตั้งแต่เด็กเป็กขออะไรพี่เอ๋ให้ทุกอย่าง เมื่อไหร่ที่มีปัญหาพี่เอ๋ก็คอยให้กำลังใจอยู่ทุกครั้ง เอารถกอล์ฟสวยๆ และมอเตอร์ไซค์คันเล็กให้หลานลียา พี่เอ๋จากไปเร็วจนผมทำใจไม่ได้เดินทางไกลครั้งนี้ขอให้พี่เอ๋ปลอดภัย ขอให้พี่เอ๋เดินทางไปยังที่สูงสุด และขอให้พี่เอ๋มีความสุขเป็กจะจดจำในทุกสิ่งที่พี่เอ๋ทำให้เป็ก ที่พี่เอ๋สอนเป็กจะรักและจะเคารพพี่เอ๋เหมือนที่เคยเป็นมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ และตลอดชีวิตเป็กครับ เสียใจมากๆครับ